สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวกุลธิดาบุตรเนียม ชื่อเล่นชื่อกุ๊กกิ๊ก กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาการจัดการโรงแรมและธุรกิจที่พัก วิทยาลัยการจัดการอุตสาหกรรมบริการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่เราจะมาทำในวันนี้นะคะก็คือ การทำลูกประคบค่ะ ซึ่งการทำลูกประคบเนี่ยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาการจัดการธุรกิจสปาค่ะ ซึ่งน้องๆนะคะจะได้เรียนรู้วิธีการทำลูกประคบแบบถูกวิธีนะคะ ปัจจุบันนี้น้องๆรู้ไหมคะว่าธุรกิจสปาเนี่ยกำลังมาแรง เรื่องเทรนด์สุขภาพนะคะกำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากทำให้ธุรกิจสปาเนี่ยสร้างรายได้เป็นอย่างมากให้กับโรงแรม และน้องๆสามารถนำลูกประคบเนี่ยนะคะ ไปทำและจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน หรือจะทำไปนวดให้กับคุณพ่อคุณแม่เพื่อความผ่อนคลายค่ะ ค่ะสำหรับส่วนประกอบนะคะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ในการทำลูกประคบนะคะ มีดังนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่ตัวนี้เลยพระเอกของเราขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสมุนไพรอบแห้งค่ะ ซึ่งในนี้นะคะประกอบไปด้วยเหง้าไพรตะไคร้ผิวมะกรูด ขมิ้นชัน ใบส้มป่อย การบูรพิมเสน และเกลือค่ะ ซึ่งสรรพคุณในนี้นะคะ มีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เหง้าไพรนะคะ ช่วยรักษาอาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อ ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ขมิ้นชันช่วยรักษาโรคจากผิวหนัง เช่น กากเกลื้อน หรือว่าผดผื่นต่างๆ อีกทั้งยังช่วยลดการอักเสบของผิวหนังด้วยค่ะ ส่วนตะไคร้นะคะ มีกลิ่นที่ผ่อนคลายทำให้ผู้ที่ได้รับการนวดนะคะ ผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกดีค่ะ รวมทั้งผิวมะกรูด ก็จะมีน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยให้ผ่อนคลายค่ะ แล้วก็การบูรพิมเสนนะคะ ช่วยในเรื่องทางเดินหายใจ ช่วยรักษาหวัดค่ะ ใบส้มป่อย ช่วยเรื่องความดันโลหิตค่ะ ส่วนเกลือนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยนำพาสรรพคุณสมุนไพรนะคะ ซึมซาบสู่ผิวหนังได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็คือผ้าดิบสีขาวค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเชือกขาวค่ะ เอาไว้มัดตัวลูกประคบของเราให้แน่นค่ะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ค่ะ เป็นซองพลาสติกใสแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นซองพลาสติกแบบนี้ที่มีลวดลาย แล้วก็สรรพคุณวิธีใช้ รวมไปถึง คิว อาร์ Code ต่างๆ เพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวลูกประคบของเราค่ะ ค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาสาธิตวิธีทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เอาตัวสมุนไพรอบแห้งของเราขึ้นมา ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากลองฝึกทำก่อนนะคะ โดยที่ยังไม่มั่นใจว่าจะทำสวยไหม ทำถูกไหม ให้น้องๆอย่าเพิ่งแกะถุงพลาสติกนะคะ ให้ทำไปทั้งถุงพลาสติกแบบนี้ก่อน ให้ฝึกมือให้น้องๆมีความเคยชินนะคะ แล้วเราก็จะวางผ้า ผ้าขาวดิบนะคะ ไว้เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ วางไปเลย เสร็จแล้วก็นำตัวสมุนไพรของเราวางไว้ที่จุดกึ่งกลางของผ้านะคะ เสร็จแล้วน้องๆก็ หยิบมุมต่างๆของผ้าขึ้นมาค่ะ ให้ครบทั้งสี่มุมเลยนะคะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็รวบค่ะ น้องๆพยายามใช้มือบีบกดนะคะ ลูกประคบให้มีลักษณะกลมที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ตึงก็สามารถดึง ดึงปลายมุมผ้าแบบนี้ได้เรื่อยๆเลยค่ะ ลูดขึ้นมานะคะ ลูดผ้า แล้วก็ลูดอากาศที่อยู่ใน ผ้าออกมานะคะ พยายามอัดแน่นให้สมุนไพรแน่นที่สุดค่ะ เราสามารถใช้มือกดให้เป็นรูปทรงกลมๆได้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จะเป็นลูกทรงกลมๆคล้ายกับลูกส้มโอเล็กนะคะ แล้วก็ปลายจับก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อน้องๆรู้สึกว่ามันแน่นแล้วสวยงามพอแล้วนะคะ ก็หยิบเชือกขึ้นมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วน้องๆก็จับ จับมุมให้แน่นนะคะ ทำมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ นำเศษหนึ่งส่วนสี่ของเชือกนะคะ พาดไว้ที่นิ้วชี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นใช้เส้นที่เหลือที่มีความยาวมากกว่านะคะ พันวน สามรอบค่ะ น้องๆพยายามพันลงไปด้านล่างนะคะ เพื่อให้ ผ้าเนี่ยแน่นนะคะ แล้วก็ใกล้กับตัวสมุนไพรมากที่สุด เมื่อครบสามรอบแล้วนะคะ ก็ผูกปมได้เลยค่ะ ผูกปมให้แน่นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะคะ จะมีเชือกด้านหนึ่งสั้นกว่า แล้วก็ด้านหนึ่งยาวนะคะ จากนั้นนะคะ ให้น้องๆสังเกตตรงนี้ดีๆนะคะ เราจะพยายามหา ด้านผ้านะคะ ที่มีที่มีด้านใหญ่ที่สุดนะคะ เพื่อที่จะเอามารวบด้านเล็กๆที่เหลือนะคะ ให้เรียบร้อย นี่นะคะ ด้านนี้คือด้านผ้าที่ใหญ่ที่สุดของพี่นะคะ พี่ก็จะเอาไว้ ข้างหน้าตัวเราแบบนี้ แล้วก็รวบ ผ้า ด้านเล็กๆเข้ามาค่ะ จากนั้นก็พลิกมาแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นพับมุมผ้าลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เก็บปลายผ้าให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความสวยงาม จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ เราจะกะขนาดในการใช้จับลูกประคบนะคะ ให้พอดีกับมือเราไม่สั้นเกินไปแล้วก็ไม่ยาวเกินไปค่ะ ถ้าสั้นเกินไปนะคะ เวลาประคบนะคะ ก็จะหลุดจากมือ แต่ถ้ายาวเกินไปก็จะเกะกะค่ะ ทำให้เวลานวดไม่สะดวกนะคะ ประมาณนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตลบ ผ้ามาด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บผ้า ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีปลายผ้าหลุดออกมา เก็บให้ เป็นมุมสวยงามนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้น หาเชือกเส้นที่ ยาวที่สุดนะคะ เส้นนี้นะคะ สอดเข้ามาเลยค่ะ ตรง ตรงมุมที่ตรง ด้านที่มันเป็นร่องนี้นะคะ สอดขึ้นมาเลย ถ้ามันไม่แน่นน้องๆปล่อยใหม่ได้นะคะ เราทำใหม่ได้ไม่เป็นไร พยายามดึงให้แน่น เพื่อที่จะได้ไม่หลุด แล้วก็ พับเหมือนเดิมค่ะ นำเชือกเส้นยาวนะคะ สอดขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ผ้าหนีบไว้ จากนั้นก็วนได้เลยค่ะ นี่นะคะ พันเชือกจากบนลงล่างนะคะ น้องๆสามารถออกแบบลายเชือกได้นะคะ ว่าต้องการลายแบบไหน จะพันเป็นเส้นต่อเส้น หรือว่าจะพันเป็นสองเส้นเว้นหนึ่งเส้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราสามารถออกแบบลวดลายได้เลยตามใจเรานะคะ พันไปเรื่อยๆนะคะ ให้เหลือเชือกเล็กน้อยเพื่อที่จะมาผูกโบด้านหน้าค่ะ แล้วก็เส้นที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้ ถ้าเกิดว่ามันยาวไปเราก็สามารถพันเก็บได้ค่ะ นี่นะคะ เหลือปลายเชือกประมาณเท่านี้หรือว่าอาจจะยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามความพอใจของน้องๆเลย แล้วเราก็มาผูกปม ให้แน่น แล้วก็มัดโบได้เลยค่ะ น้องๆไม่ต้องรีบทำนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ชำนาญเนี่ย เราก็สามารถฝึกทำไปเรื่อยๆได้ เดี๋ยวพอเราทำจนมีความเคยชินนะคะ เดี๋ยวก็จะออกมาสวยเอง นี่ก็จะเป็นโบเล็กๆแบบนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ ลูกประคบของเรา แน่นนะคะ ไม่หลุด แล้วก็มาใส่บรรจุภัณฑ์ของเราได้เลยค่ะ เป็นถุงใส่พลาสติกแบบนี้ หรือว่าจะใส่เป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ จัดวางให้ตรงนะคะ เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วก็เราสามารถ แม็กนะคะ หรือว่าซีลถุง แล้วก็สามารถติดโบเพื่อความน่ารักสวยงามได้ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ลูกประคบน่ารักน่ารักแบบนี้ไว้ใช้ในการเรียนแล้วก็ไว้ใช้กับผู้ปกครองที่บ้านเด็กๆก็ได้นะคะ เพื่อให้ผู้ปกครองผ่อนคลายค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสาธิตวิธีการใช้กันนะคะ ตามไปเลย ค่ะ สำหรับวิธีการใช้ลูกประคบของเรานะคะ เราก็นำลูกประคบของเรานะคะ ไปนึ่งด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาขึ้นไปนะคะ แล้วก็นึ่งประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ก็สามารถนำออกมาใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อเรานำออกมานะคะ เราต้องวัดอุณหภูมิกับหลังมือเราก่อนนะคะ ว่า ร้อนเกินไปไหม ถ้าเกิดว่าอุ่นพอดีแล้ว จึงจะสามารถนำไปประคบบนตัวของ ผู้ที่มานวดได้ค่ะ ลองประคบดูก่อนนะคะ ว่าร้อนเกินไปหรือเปล่า ถ้าอุณหภูมิอุณหภูมิพอดีแล้วนะคะ เราก็กดลงไปที่ตัวผู้สาธิตได้เลยค่ะ เราจะพลิกมือขึ้นนะคะ เราจะไม่แช่ลูกประคบทิ้งไว้ เพราะว่าตัวลูกประคบนะคะ จะมีอุณหภูมิร้อนนะคะ สาม มันจะลวกหลังผู้สาธิตได้ค่ะ ค่อยๆไล่กดลงไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราประคบไปเรื่อยๆแล้ว อุณหภูมิของลูกประคบนะคะ ลดลง เริ่มเย็นแล้วเราสามารถใช้อีกลูกหนึ่ง ก็คือถ้าเกิดเรามีลูกประคบสองลูกจะสะดวกกว่าค่ะ นึ่งพร้อมกันสองลูกเลย ถ้าอุณหภูมิตัวนี้เย็นแล้วก็สามารถใช้อีกลูกหนึ่งมาสลับเปลี่ยนกันได้ค่ะ เพื่อความสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ลูกประคบเสร็จแล้วนะคะ วิธีการเก็บรักษาก็คือ เรานำไปตากแดดนะคะ เพื่อให้ตัวสมุนไพรที่อมความชื้นเนี่ยแห้งนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราค่ะ จากนั้นเราก็นำกลับมาใส่บรรจุภัณฑ์พลาสติกของเราแบบเดิม แล้วก็เก็บรักษาในตู้เย็นได้ค่ะ อายุการใช้งานนะคะ จะไม่ไม่ระบุแน่ชัดนะคะ ขึ้นอยู่กับกลิ่นของสมุนไพรนะคะ ถ้ากลิ่นของสมุนไพรระเหยไปหมดก็เลิกใช้ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าตัวผ้าดิบนะคะ มีสีเหลืองไม่น่าใช้แล้วก็สามารถทิ้งได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ จะส่งต่อให้กับพี่ชมพู่นะคะ มาสอนน้องๆเกี่ยวกับการทำเครื่องดื่มนะคะ ที่ใช้ในธุรกิจสปาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อชมพู่นะคะ อภิชาแพทย์เจริญ นักศึกษาชั้นปีที่สองค่ะ วันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำเครื่องดื่มที่ใช้เสิร์ฟในสปาค่ะ เครื่องดื่มที่ใช้เสิร์ฟในสปาของเรานะคะ มีสองแบบด้วยกันค่ะ หนึ่งค่ะ คือแบบเย็นนะคะ จะใช้เสิร์ฟเมื่อลูกค้าเข้ามาค่ะ สอง คือแบบอุ่นนะคะ จะใช้เสิร์ฟเมื่อลูกค้าทำสปาเสร็จค่ะ ส่วนประกอบของเครื่องดื่มของเรานะคะ ก็จะมีมะตูม ห้า ชิ้นค่ะ ตะไคร้ ห้า ชิ้น ใบเตย ห้า ชิ้น เก๋ากี้ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ ถ้าเราอยากเพิ่มสีสันให้กับน้ำของเรานะคะ เราก็ใส่อัญชันลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากต้มเสร็จนะคะ เราก็จะใส่มะนาวหั่นฝานลงไปค่ะ เรามารู้จักสรรพคุณของน้ำสมุนไพรของเรากันดีกว่าค่ะ มะตูมค่ะ ช่วยแก้ลม แก้กระหาย เก๋ากี้ค่ะ ช่วยบำรุงหัวใจ ทำให้ผ่อนคลาย ตะไคร้ช่วยขับลม ลดอาการท้องอืด ใบเตย ช่วยบำรุงหัวใจ มีกลิ่นหอม อัญชัน ช่วยบำรุงสายตา เป็นยาระบายอ่อนๆ มะนาว ช่วยดีท็อกซ์สารพิษในร่างกาย มีวิตามินซีสูง เสริมภูมิคุ้มกันไม่ให้เป็นหวัดค่ะ นี่นะคะคือน้ำสมุนไพรที่เราทำเสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาชิมจังเลย งั้นเราขอเชิญพี่กุ๊กกิ๊กเข้ามาร่วมคุยกับเรากันดีกว่าค่ะ
ครับห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวกุลธิดาบุตรเนียม ชื่อเล่นชื่อพี่กุ๊กกิ๊กกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออภิชาแพทย์เจริญ ชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองค่ะ ค่ะ อยากทราบว่าทำไมพี่กุ๊กกิ๊กถึงตัดสินใจเข้ามาเรียนในสาขาวิชานี้เหรอคะ
ค่ะสำหรับตัวพี่กุ๊กกิ๊กนะคะ คิดว่าสาขาวิชานี้นะคะ เป็นการเรียนแบบผสมผสาน ซึ่งมีทั้งทฤษฎีและก็ปฏิบัติ ซึ่งในการเรียนปฏิบัตินี้นะคะทำให้เราได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ ได้สนุกสนานคลายเครียดทำให้เราได้ทั้งสาระความรู้และความสนุกไปในตัว จึงเป็นการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพค่ะ และสำหรับน้องชมพู่ล่ะคะทำไมถึงคิดว่าสาขาวิชาการจัดการโรงแรมของเราเป็นสาขาที่ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับชมพู่นะคะ ชมพู่เนี่ยสนใจแล้วก็ชอบในเรื่องการบริการอยู่แล้วค่ะ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนในสาขาวิชานี้เพื่อที่จะไปต่อยอดได้หลายอย่างค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่ชมพู่ได้บริการเนี่ยชมพู่ก็มีความสุขค่ะ แล้วชมพู่ก็อยากให้ผู้ที่ได้รับบริการเนี่ยมีความสุขค่ะ เพราะถ้าเขามีความสุขชมพู่ก็จะมีความสุขไปด้วยค่ะ
ค่ะ เป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนในสาขาวิชาการจัดการโรงแรมและธุรกิจที่พักแบบพวกพี่ๆนะคะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือสามารถเข้าไปดูข้อมูลต่างๆได้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือสาขาที่ใช่ในสไตล์ที่ชอบของพวกเราค่ะ
ในสไตล์ที่ชอบของพวกเรา สาขาวิชาการจัดการโรงแรมและ
สาขาวิชาการจัดการโรงแรมและธุรกิจที่พักค่ะ
บ๊ายบาย